สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องวิทยาพลังงานทดแทนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับ ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ วันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สองใบนะครับ ลูกค้าจากอุบลนะครับ นี่ครับ สองใบครับ เราจะมารีวิวสินค้าของเรานะครับ นี่ครับผม หนึ่งครับฐานฐานตั้งเตานะครับผม นี่ครับ เตาเราเป็น WTY นะครับ บายวิทยาพลังงานทดแทนนะครับ ใช้ได้จริงนะครับผม เพราะเราใช้เหล็ก เจ ไอ เอส นะครับ มาตรฐานนอกนะครับ ถังก็เป็นของ Japan นะครับ ดูครับ ถัง Japan ครับ เหล็ก เจ ไอ เอส นะครับผม แล้วก็หุ้มฉนวนกันความร้อนนะครับ ทั้งตัวถังและฝานะครับ ดูครับ นี่ครับ ฝาเราก็หุ้มฉนวนนะครับ นี่ครับ มีหูจับด้วยนะครับ หูจับสวยๆเลยครับ เตาเราสามารถถอดไส้ได้นะครับผม นี่ครับ ไส้ถอดได้นะครับ นี่ครับ ถอดไส้ได้ครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า นะครับ วันนี้ส่งสองใบนะครับ ให้ลูกค้าอุบลนะครับผม จะเป็นตั้งแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวที่เราจำหน่ายนะครับ ตัวพัฒนาครับ นี่ครับ ตั้งแบบนี้เลยนะครับ เรามีคลิปการจุดไฟแล้วก็การเก็บถ่านให้เรานะครับ และที่สำคัญเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะส่งของให้ลูกค้าครับ สองใบครับ ขอบคุณลูกค้าจากอุบลนะครับ บอกว่าถ้าใช้ดีสั่งอีกสิบใบนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง ดี ไอ วาย by วิทยานะครับ ช่องนี้เป็นช่องประดิษฐ์นะครับ เกี่ยวกับถังนะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับผม อีกช่องทางก็วิทยาพลังงานทดแทนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เรามีสองช่องทางนะครับ ติดต่อได้ครับ เบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า นะครับ นี่ก็ถังหุ้มฉนวนของลูกค้านะครับ สนใจสอบถามได้ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับ ของเราใช้ได้จริงครับ นี่ครับ ของหนาครับ อย่างหนาใช้เหล็กอย่างดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง ดี ไอ วาย by วิทยาครับ เราจะทำงานประดิษฐ์นะครับ สอนเกี่ยวกับทำถังนะครับ ทำทุกอย่างครับ งาน ดี ไอ วาย ครับ สอบถามได้ครับ นี่ครับ เป็นช่องเดียวกับวิทยาพลังงานทดแทนนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ถังครับอบถ่านไบโอชานะครับผม ราคาเป็นกันเองนะครับ ใช้เบอร์เบอร์เดิมเลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ